สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีภารกิจหลักในการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเขตพื้นที่บริการในจังหวัดชัยภูมิครอบคลุม ห้า อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองชัยภูมิ อำเภอคอนสวรรค์ อำเภอบ้านเข้า อำเภอหนองบัวแดง และอำเภอภักดีชุมพล มีโรงเรียนในสังกัด สองร้อยยี่สิบสาม โรงเรียน มีนักเรียน สามหมื่นสองพันเจ็ดสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองพันสองร้อยสอง คน โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง มีการกระจายอำนาจโดยการสร้างเครือข่ายการบริหารจัดการในรูปแบบศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา จำนวน ยี่สิบ ศูนย์ นำทีมบริหารงานโดย นายนิวัฒน์แก้วเพชร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ร่วมกับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่ ดรสมัติอาบสุวรรณ รับผิดชอบดูแลงานกลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นายสงัดคำเรืองศรี รับผิดชอบดูแลงานกลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สิบตำรวจโทจรัญชูชื่น รับผิดชอบดูแลงานกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มต่างๆ จำนวน สิบ คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง มีแนวทางปฏิบัติงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ มีทิศทาง แนวคิด วัฒนธรรมองค์กรร่วมกัน ผ่าน ซี พี เอ็ม วัน Model หรือเรียกว่าชัยภูมิหนึ่งเป็นหนึ่ง โดยกำหนดวิถีคุณภาพในการปฏิบัติงานร่วมกัน ผ่านการบริหารจัดการเป็นหนึ่ง เพื่อให้เกิดเป้าหมายที่เป็นหนึ่ง มีภารกิจในการทำงานที่สอดคล้องกับแนวนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความเป็นท้องถิ่นของจังหวัดชัยภูมิ ดังนี้ หนึ่ง โอกาสทางการศึกษา Opportunity เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ มีกองทุนช่วยเหลือนักเรียน ติดตามเด็กออกกลางคัน และจัดการศึกษาด้านอาชีพเพื่อการมีงานทำ สอง ประสิทธิภาพ Performance การบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ซี ที เพิ่มความเข้มแข็งของศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ยี่สิบ ศูนย์ พัฒนาคุณภาพการศึกษากระจายไปทั้ง ห้า อำเภอ สาม คุณภาพการจัดการศึกษา Quality คุณภาพสู่มาตรฐานการจัดการศึกษาที่เป็นหนึ่ง ด้านวิชาการ กีฬา ดนตรีศิลปะและนาฏศิลป์ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning วิทยาการคำนวณ Computing Science เติมเต็มคุณลักษณะด้วยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สี่ ความปลอดภัย Safety ดูแลเรื่องความปลอดภัยห่วงใยอุบัติเหตุ จมน้ำเสียชีวิต พฤติกรรมรุนแรง กลั่นแกล้งรังแกบูลลี่ ยาเสพติด อบายมุข อาชญากรรมทางไซเบอร์ การค้ามนุษย์ ทั้งนี้เพื่อเป้าหมายการพัฒนาชัยภูมิหนึ่งเป็นหนึ่ง นอกจากนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง มีความห่วงใยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จึงได้สนับสนุนและส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนในสังกัด รวมทั้งประสานติดตาม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้เกิดแนวทางปฏิบัติที่ดีร่วมกัน กล่าวคือ มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีระบบคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมพัฒนานักเรียน การป้องกัน การแก้ปัญหา และการส่งต่อ ดังนั้นจึงต้องอาศัยความร่วมมือจากบุคคล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงาน และที่สำคัญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ได้ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพในสังกัด โดยอาศัยกระบวนการการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เพื่อกำหนดพื้นที่เป้าหมาย คือโรงเรียนบ้านท่าหินโงม ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งมีระยะทางจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สามสิบห้า กิโลเมตร มีโรงเรียนในเครือข่าย แปด โรงเรียน ผู้บริหารทั้งสิ้น เจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้าสิบห้า คน นักเรียน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ซึ่งได้ขับเคลื่อนคุณภาพตามจุดเน้นทั้ง แปด เรื่อง ได้แก่ ความปลอดภัยของผู้เรียน ระบบประกันคุณภาพ หลักสูตรฐานสมรรถนะ การพัฒนาครู การเรียนการสอน การวัดและประเมินผล การนิเทศกำกับติดตาม และ Big Data เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการศึกษา ความปลอดภัยของสถานศึกษา รวมถึงลดความเหลื่อมล้ำของโอกาสการเข้าถึงการศึกษาในสังคมเมืองและสังคมชนบท